ครับก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับพอดีผม ทำการ ไปหาซื้อเจ้าตัวที่บังแดดนะครับ แบบ ที่มีกระจกนะครับ ตาม ร้านพวกอะไหล่รถนะครับ หรือไม่ก็ร้านพวก เซียงกงมั้งครับ ประมาณนี้ครับ มันจะมีพวก อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่เราสนใจนะครับ พอดีผมไปเจอเจ้าตัวที่บังแดดมานะครับ ก็ น่าสนใจดีครับ พอดีผมอยากได้ด้วยนะครับ ผมก็เลยทำการสั่งซื้อมานะครับ ก็ในตัวเจ้าที่บังแดดตัวนี้นะครับ ก็ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นของตัวท็อปนะครับ ตัว G หรือไม่ก็ตัว S นะครับ น่าจะมีนะครับ ผมก็ทำการสั่งมานะครับ ก็จะมีกระจกนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มีฝาปิด แบบนี้นะครับ ส่วน ภายนอกนะครับ ดูผิวเผินก็ ถือว่าสภาพโอเคนะครับ ไม่มีรอยเปื้อน อะไรเยอะนะครับ นี่นะครับ ก็อุปกรณ์นะครับ ก็จะได้มาครบเลยนะครับ ก็จะมีเจ้าตัวกิ๊บล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็เจ้าตัว ขาจับ ตรงนี้นะครับ ก็ในส่วนวิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากครับ เดี๋ยวเราไปรอรับชมกันครับ ครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการถอดเจ้าตัวที่บังแดดตัวเดิมนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ วิธีการถอดนะครับ ก็ให้เราทำการ เปิดเจ้าตัวที่บังแดดออกมานะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการเปิดแล้วนะครับ ก็ให้สังเกตที่บริเวณตรงนี้นะครับ ด้านขวานี้นะครับ นี่นะครับ มันจะมีฝาปิดอยู่นะครับ ให้เราใช้ที่ งัดพลาสติกนะครับ ให้เราทำการทิ่มเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ ทิ่มเข้าไปเลยครับ มันจะเป็นล็อกอยู่นะครับ นี่นะครับ ล็อกมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการแงะอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ แล้วเราทำการถอดออกมาครับ หลังจากที่เราถอดออกก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ให้เราปลดเจ้าตัว ขาล็อกด้านนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็ดึงลงมาเลยครับ ก็จะหลุดออกมาแบบนี้แล้วนะครับ เจ้าตัวล็อกตัวเดิมก็ ถอดออกมาด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะนำตัวใหม่นี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แต่ก่อนที่จะใส่นะครับพอดีมันมีเจ้าตัวขาจับตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการถอดของเดิมออกด้วยนะครับ ก็วิธีการถอดนะครับ ก็ หมุน ทวนเข็มนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็โยกนะครับ ก็จะออกมาแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นให้เรา นำเจ้า ตัวที่เราสั่งมานะครับ ใส่ กลับเข้าไปนะครับ นี่นะครับก็คือเจ้าตัวของที่ใหม่ที่เราสั่งมานะครับ ก็วิธีการใส่นะครับ ก็ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ก็ให้หันแบบนี้นะครับ หันให้ตะขอเอียงไป ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ทำการเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการบิด แบบนี้นะครับ ก็เป็นเรียบร้อยครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการ เปิดฝาเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ ก่อนทำการใส่นะครับครับ ก็จะสังเกตว่าผมทำการถอดฝาออกมาแล้วนะครับ ก็จะเหลือล้นๆอยู่แบบนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการ ยัดใส่กลับเข้าไปที่บริเวณด้านนี้นะครับ ก่อนจะยัดนะครับ ผมแนะนำให้ ล็อก เข้ากับ ขาจับตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ผมทำการ ยัดเข้าไปแล้วนะครับ ใส่กลับเข้าไปแบบนี้นะครับ ตรงรุ่นนะครับ ผมก็จะนำเจ้าตัวฝาตัวนี้นะครับ มาทำการใส่กลับเข้าไปครับ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยครับเป็นอันเสร็จแล้วครับ ที่บังแดดนะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ พับเก็บได้ แบบนี้นะครับ ก็จะมีกระจกให้นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ อำนวยความสะดวกไปในตัวด้วยนะครับพอดี เดี๋ยว ฝั่งนี้นะครับ ผมก็ทำการหาอยู่นะครับ ว่าจะหาแบบที่มีกระจกมาใช้เหมือนกันนะครับ ก็ มีโอกาสผมจะทำคลิปให้นะครับ ครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิธีการเปลี่ยนที่บังแดดนะครับ แบบ ที่มีกระจกนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ ถ้าลองสังเกตนะครับ ถอดไม่กี่จุดเองครับ ก็จะมี จุดนี้นะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ แล้วก็ทำการถอดออกมานะครับ ก็เป็นอันเสร็จครับ ไม่ได้ยุ่งยากครับ อาจจะยุ่งยากนะครับ ก็ตรง เจ้าที่บังแดด นี่แหละครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ <coughs> ถ้าหากเป็นประโยชน์หรือว่ายังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่าน แล้วก็ท่านอื่นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะทำอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอติดตามรับชมกันครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ